นี่มันเขามันเห็นว่าเขามันออกมา นี
ละลายนี่ป้าหยัง
่เขาปลาหมู
เสียปลา
เก้าศอก 3 2 1ไป ลงไป นี่ซื้อไปกินสิวะ พืชหมานหรือบ่หมานเส้นนี่ แหที เอาครับพี่น้องเขื่อนราษีไศลคือเก่าช่วงนี้น้ำบกนะครับ เปิดประตู3 บาน เดี๋ยวมาเบิ่งลุงสม เซียนหาปลาประจำเขื่อนราศี แหห้าวนะครับแหห้าวแหเจ้าศอกลุง
เข้าสอง
เก้าศอกครับตอนนี้ เก้าศอก 3 2 1ไป ลงไปแล้ว ใส่ระบบห้าว ใส่ระบบห้าว
ปลาถอยเบิดแล้วน้ำมันหน่อย น้ำมันหน่อยปลาถอย
แต่ว่าน้ำมันลดแห้งเนาะ
ปลาก็ถอยลง
ช่วงนี้น้ำลด ปลากระถอยหล่นลงไปทั้งท้ายเขื่อนบุญ
คนก็เลยบ่ปล่อยเป็นบ่
เอามาเบิ้งนะครับดอกนี้นะครับสิหมานหรือบอหมานนะครับลุงสม เก้าศอกนะครับแหเก้าศอก เอาละเอาละ เป็นแหทีนะครับแหทีปลาสิเด็ดตัวหน่อยลง เนื่องจากว่าน้ำมันลดนะครับ น้ำมันลดนะครับคนก็สิไปหาอยู่ถ่ายเขื่อนอยู่ทั้งฝุ่นนะครับหลายทั้งฝุ่นนะครับ มีคนตกเบ็ดอยู่นะครับเอาห้าวขึ้นมาแล้วห้าวขึ้นมาแล้ว ห้าวขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ห้าวขึ้นมาแล้วห้าวขึ้นมาแล้วรุ่นนะครับลุงสมแห่ห้าวแห่ที ตืด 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 ตืดหมานหรือบ่หมาน หมานหรือบ่หมานมารุ่นหมานหรือบ่หมาน หมานหรือบ่หมาน
สองสามตัวหน่อย
ฮะ มันก็ได้ตามแหทีเอาถือว่าหมานนะครับ ดอกนี้ เดี๋ยวไปเบิ่ง น้ำมันหน่อยปลามันก็ห่าง อุ้ยแต่ว่าปลาตัวงามด้วย นี่จอยว่าปลาตัวนี้ นี่บอกเจะของอยากกินปลานี่มันบ่ ลุงนี่ปลาอย่างลุงนี่
ปลาหมู
นี่บอกอยากกินตัวนี้บ่
เออ
น้องอยากกินตัวนี้มันบ่
ปลาหมูให้เราได้หลายๆกัน
นี่เด้ ไก่ปลาหมู ลุงสมนะครับลุงสม
มันมีอันนี้เพื่อน
เนี่ยเก้าศอก
ปากมันคือหมูอ่ะ
มันมีสัญลักษณ์จังไหนปลาหมู
เขาคุณมีเขาเด้
มันมีงักมันมีแงง นี่ โอ้นี่มันมีเขาออกมานี่นี่นี่ เห็นบ่นี่ มันดิพึ่งออกมานี่เห็นป่ะ
เออ
นี่ มันพึ่งออกมาจ้ะเออนี่
ปลาหมู
เรียกว่าปลาหมู
หางสูง
หางสีส้ม ปลาเสียม ปลาหมู เมืองเขามันเห็นว่าเขามันออกมา
ได้ลายนี่ป้าหยัง
นี่เขาปลาหมู
ปลาเสือปลาอันนี้นะ
ปลามีเขา นี่
ได้ลายปลาเสือ
แบบยากครับ
ป้าน
มันเลยนะ
มันเลย
เนื้ออ่อน
เนื้ออ่อน
นี่ปลาหมูนี่ซอยเสียบ
มันสิคล้ายๆปลาหมูเออแมนอยู่ลักษณะมันคือกัน
สูสีกัน แล้ว เวลากินแล้วมันสิ
รสชาติคล้ายๆกันบ่
อืม
ปลาหมูกับปลาเสือ ปลาลายเสือ
อ้าวรู้นะนี่
ปลาหมูนี่
เอาปลาเสือมาใส่นะ
ลุงสม เอาปลาหมู
ปลาหมู
เอาทำ
เขาขายโลสำคัญ
ทำกันนี่นะ
เอาสืบปลาลงเมื่อน้ำ ลุงสมนะครับเซียนหาปลาอยู่เขื่อนราษีนะครับไปซื้อปลาน้ำ ไปซื้อปลาหมูกับปลาลายเสือใส่กัน ให้เราหาให้ให้เราให้คัดให้
เอาโลดเอาโลด เอาโลด
หามันพอปิ่งหามันพอปิ่งก็สิไปปิ่งซั่นได้ล่ะ
ใส่มันครบ
แต่ว่ามันมีเงียงได
ปลาเสือกับปลาหมู
ปลาเสือน่ะมีเงียงคือปลาดุก
ปลาเสือมีเงียงคือปลาขะแยงเหรอ ปลาเนื้ออ่อน เป็นปลาเนื้ออ่อนเพื่อน เอาให้คนเลือกปลาก่อนนะครับ บรรยากาศเขื่อนราษีนะครับ เซียนปลากำลังทยอยกันลงมานะครับเซียนปลากำลังทยอยกันลงมา
คือเบอร์นั่นเลยว่า
เซียนเบ็ดกระสือนะครับนี่คือเซียนเบ็ดกระสือ เต้นกำลังเอาลงมากลางนะครับ แต่ว่าวันนี้เขามาช่วงประมาณสัก10 โมงนะครับ10 โมงจะไปซื้อปลากลับ ไปกินน้ำนะครับนี่คือเบ็ดกระสือ ถือว่าบ่ถือ
น้ำมองไหนมันบ่ไหลวะ
เบ็ดกระสือครับเบ็ดกระสือ
บ้าน
ว่าของภาษา
ผมมามีแต่เบาวันเพราะว่ามาลงคลิปอยู่
เนี่ยนะครับ
แต่ว่าน่ะน้ำมือน่ะปากกามันหันบ่โลดได้บาด
เบ้าบาท
จะได้พอรู้บ่ล่ะ
อย่างน้ำเพื่อน้อยแต่แบบ
ซื้อปลาเมื่อบ้านน้ำ ปลาเนื้ออ่อน ปลาลายเสือกับปลาหมู
ไม่บอกให้ผู้เฒ่ากินนะแซ่บทุกคน ใช่ไหม
นี่นะ
โลละร้อยกว่าบาทเด้อ
ไอ้สื่อแค่ลงมาเลย
เจอ
เอาไปอย่าง
อินซื้อไปกินสัว
เราจะสื่อไปปล่อยไปอย่าง
แกงใส่นอมาชมคือลุงละว่าดิ
โอ้คือเนาะบาวัน
คนบ่เป็นคนสิไปซื้อปลาไปปล่อยว่าอะไรบ่ว่าเจ้า
โอ้
เออพอรู้ว่า
ก็จะซื้อปลาไปปล่อย
ว่าถือไว้แกง น้อยหนึ่งเอา
ใส่อีกก่อน
ซื้อไปปล่อยบ่
บ่ครับบ่ ไปแกงกินไปแกงกิน
โอ้มันก็สุดยอดเลยแล้วป้ามึง
ปลาเหนียวอ่อน
ย่างแสบเลยเหรอ
พี่น้องคัน อยากได้ปลานะครับสดๆแซ่บๆไปกินแบบแซ่บๆนะครับมาเลยครับเขื่อนราษีไศลนะครับ นี่นะครับวันนี้ก็จัดไปละโลนึงนะครับเพราะว่ามัน เพิ่นกำลังได้มานะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้สำนีสักก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับมันๆนะ